ขอ ขอบคุณทุกสื่อ ให้ความสนใจแล้วก็ขอขอบคุณ ผู้ใจบุญด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ
ขอความเป็นธรรมค่ะ
ฮะ
อยากขอความเป็นธรรมค่ะ
ขอว่า
ขอที่บ้านคืนค่ะ ไปที่ดินที่ดินที่บ้านคืนค่ะไม่มีที่อยู่อาศัยค่ะ
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณ
ค่ะค่ะ
ก็จะมายื่นเอกสารขออัยการนะครับ ว่าจะขอยืดระยะเวลาในการขับไล่ออกจากบ้าน แล้วก็จะมีการ เจรจาประนีประนอมกับ เจ้าหนี้หรือว่าโจทก์ที่ไปซื้อทรัพย์กลับมานะครับ ว่า ถ้า ไกล่เกลี่ยกันได้จะขอซื้อบ้านกับที่ดินคืน จะใช้วงเงินประมาณเท่าไหร่ครับ
แล้วได้มีโอกาสได้เจรจากับเจ้าหนี้เรือบ้างหรือยังคะ
ยังเลยครับยังไม่เจอกันเลยครับตอนนี้พยายามนัดกันอยู่ครับ
วันนี้เจ้าหนี้จะมาไหม วันนี้จะมาไหมคะ
ยังไม่ทราบครับยังติดต่อก็ทราบว่าวันนี้จะคุยกับฝั่งของนายหลวงหรือว่าพี่สมศักดิ์เนี่ย นะครับ ก่อนแล้วก็ทางฝั่งเจ้าหนี้เนี่ย คนที่ซื้อบ้านไปซื้อที่ดินไปเนี่ย เดี๋ยวต้อง ดูอีกทีนึงว่าจะติดต่อเขาวิธีไหนนะครับ ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ครับ
อะไรคะ
วันนี้จะมา เจรจาไก่เกลี่ยขอ ที่ว่าที่บ้านกับที่ทุกนั่นนะครับที่บ้านกับที่บ้าน บ้านกับที่บ้าน ครับเพราะว่าผมก็อยากได้คืนซื้อคืนครับ ผมก็ไม่รู้จะทำไงผมจะไปอยู่ไหนกันนี่ครับ
แล้วเอาเงินจากไหนมาซื้อคืนนะคะ
ก็ต้องดูก่อนครับแล้วก็มีผู้บริจาคให้ด้วยอะไรด้วยเขาก็ช่วยกันนะครับคนทั้งประเทศนะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ยอดโดยรวมได้ครับ
ผมยังไม่ได้นั่นเลยครับยังไม่ได้เช็คเลยครับครับวันนี้ที่จะมาด้วยก็จะมาขอยื่น ขออยู่ต่อ นั่นอีก ก็อยู่ที่บ้านนะครับ อีกสัก60 วันเลยอะไรเงี้ยครับผมก็ไม่รู้จะทำไงผมย้ายไปไหนผมก็ไม่รู้จะไปที่ไหนครับไม่มีที่ครับ ไม่มีเงินด้วยอย่างเงี้ยครับ ครับ
ที่
เป็น19,000ใช่ไหมครับเนี่ยเงินต้นอ่ะโอเคยังโอเคอยู่พองวดต่อไป งวดต่อไปก็มีแต่ดอกเก่ากับดอกใหม่เนี่ยก็เกินอยู่ดีถูกไหมเนี่ยเกินนี่เกิน
เขาก็ไม่รู้เรื่องไง
เขาไม่รู้เมื่อกี้ผมคุยเนี่ยก็เกินอยู่ดี พอมาตรงก็คืองวดนี้ นี่มาตรงนี้แล้วทีนี้พอจ่ายไปจ่ายมา ใบสุดท้ายอ่ะมันบอกว่าดอกค้างเท่าไหร่เมื่อกี้ ดอกทั้งหมด76,000มันก็เกินเมื่อไหร่เนี่ย มันเกินจาก14,000 ใช่ไหมพี่
มันก็รวมอันเก่าอันเก่ามาด้วยหมด
ใช่ใช่ใช่เนี่ยแล้วทีนี้ นางนิตยาเขาก็เลยลงชื่อเอาไว้ตรงนี้ ชื่อเขาไง
ครับในคดีนี้
สอบถามถึงแนวทางที่จะดำเนินการต่อเนื่องตรงนี้หลังจากประชุมแล้วจะมียังไง
วันนี้ได้คุยกับท่านอัยการจังหวัดแล้วได้คุยกับ ท่านผอ.กอรมนสุโขทัยนะครับ ก็มีแนวทางว่าอาจจะต้องขอไกล่เกลี่ยกับโจทก์พรุ่งนี้ก็จะขอยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลา เพื่อเจรจากับโจทก์อีกรอบหนึ่งครับ แนวทางก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
ทางด้าน
แล้วก็ท่านอัยการจังหวัด ก็มีแนวคิดว่าอาจจะขยาย อาจจะขอฎีกานะครับขอฎีกาที่ อ้างเหตุพิเศษเข้าไปนะครับเพื่อให้การบังคับคดียังไม่เสร็จสิ้น นะครับแต่ก็จุดประสงค์ก็คือ เพื่อทำให้คดีมันเสร็จสิ้นนะนั่นจบครับ
ทางด้านของการไกล่เกลี่ยเพื่อซื้อบ้านคืนนะคะ
อันนี้เป็นอยู่ในแนวทางหนึ่งครับที่ตัวจำเลยเนี่ยได้ในระหว่างพิจารณาได้คุยตลอดเรื่อง จะขอซื้อคืนนะครับแต่ก็ยังตกลงกันไม่ได้ ในเรื่องของราคาเรื่องอะไรนะครับ
ได้เคยคุยกับโจทก์บ้างหรือยังคะ
ได้คุยครับได้คุยกันสัก 2-3 รอบได้ในห้องพิจารณา
แล้วโจทก์ว่ายังไงบ้างคะ
โจทก์ก็ยังไม่มีแนวทางในการที่จะขายคืน
ถ้าเรามาคุยกันไกล่เกลี่ยแล้วขอความเป็นธรรมความเห็นใจนี่คิดว่าโจทก์จะพอ
ครับ อันนี้ตอบไม่ได้เลยครับยังตอบอะไรไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอผมว่ามันมีหลายบริบทที่ ตอนนี้หน่วยงานก็มาดูแลเรื่องความยุติธรรมมากขึ้นนะครับอาจจะ โจทก์อาจจะยอมใจอ่อนก็ได้อาจจะ ให้โอกาสจำเลยนะครับ
โจทก์เคยบอกราคาไปบ้างไหมคะ
ก็เคยบอกราคาไว้อันนี้นี่ขอคือโจทก์ไม่อยู่นะผมไม่พูดราคาไปนะ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ทางหน่อยได้ถ่ายรูปได้